สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีมังกรค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ตัวไอรินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีมังกรทุกท่าน ขออนุญาตตัวท่าน จิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะ ไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณนะ คุณก็รับเอาไปนะ ถือซะว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมังกรบ้างค่ะ ขอดูพลังงานภาพรวมนะคะ ตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้ค่ะ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหา ธันวาคมนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะ การงานค่ะ การเงินค่ะขออีกหนึ่งสำรับช่วยขยายความนะคะ ตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้ค่ะ การงานค่ะ การเงินค่ะ ณช่วงเวลานี้นะคะ ไพ่ที่ได้ของคุณนะ นั่นคือ เก้าถ้วยนะคะ มองว่า เก้าถ้วยนะ เป็นการที่คุณนะคะ อยากที่จะทำอะไรหลายอย่างในเวลานี้นะ มีความอยากรู้อยากลองเรื่องแปลกๆใหม่ๆ ที่มันโดยเฉพาะเรื่องอะไรที่มันท้าทายความสามารถของคุณนะคะ คุณคิดว่าศักยภาพของคุณความสามารถของคุณเนี่ย เป็นอะไรที่น่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะคะ เช่นสมมตินะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ อยากจะทำงานที่สอง งานที่สามนะคะ หรือว่าในเรื่องของคนนะคะ ถ้าสมมติว่าตอนนี้นะคุณเป็นคนที่แบบคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่า เออฉันอาจจะแบบควรที่จะได้คนที่ดีกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือฉันอาจน่าจะลองเปิดใจให้กับตัวเองได้คุยกับคนอื่นมากกว่าหนึ่งคนดีหรือเปล่านะ เพราะว่าฉันว่าฉันก็เป็นคนดีคนสวยคนหล่อคนนึงนะที่แบบคู่ควรกับอะไรดีๆนะคะ ช่วงนี้คุณเป็นพลังงานของการที่แบบ อยากอะอยากได้อยากมีอยากเป็นมากกว่าณปัจจุบันนะคะมากกว่าสิ่งที่คุณมีอยู่ณช่วงเวลานี้เนาะ อ่ะต่อไปนะคะเราจะไปดูเรื่องการงานนะ การงานนะคะมีสิบดาบกับริบ้า มองว่าณช่วงเวลานี้เหมือนคุณ หนักมากเหนื่อยมากคุณมองว่างานตอนนี้เหมือนแบบโดนเอาเปรียบอะโดนแบบ เหมือนทำอะไรไปแล้วอะก็ไม่มีใครเห็นผลงานนะคะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกเหนื่อยนะอยากให้คนมาให้ความยุติธรรมกับคุณสักทีเถอะเพราะก่อนหน้านี้ เหมือนแบบถูกแทงข้างหลังอะเหมือนแบบ ทำงานนะแต่คนอื่นเอาผลงานไปทำงานนะแต่ทำไมไม่ได้รับคำชมไม่ได้รับคำคำพูดที่ดีนะคะไอรินมองแบบนั้นนะเหมือนคุณหนักคุณเหนื่อยเหลือเกินคุณอยากให้ใครสักคนมาเห็นงานของคุณได้ไหมแบบได้โปรดเถอะหันมามองฉันเป็นคนทำงานนะแต่ทำไมแบบกลับไปชื่นชมคนอื่นนะคะหรือแบบลูกค้าของคุณกลับมองว่าคุณทำงานได้ไม่เต็มที่หรือแบบส่งงานให้กับเขาช้าทั้งที่คุณแบบไม่ได้ทำอะไรช้าเลยนะคะในเรื่องของการเงินค่ะ Ace of Swords นะคะ Athena มองว่าการเงินของคุณเริ่มที่จะ เป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะเป็นอะไรที่คุณสามารถทำเงินได้คุณเห็นลู่ทางเห็นแนวทางในการทำเงินนะอาจจะเนื่องมาจากแปดถ้วยนะคะบวกกับหนุมานไพ่ความสามารถของคุณสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยแล้วคุณรู้ว่าเออพอแบบเริ่มลงมือทำไปหรือเริ่มแบบอ่านหนังสือหรือคุยกับคนอื่นหรือหาหนทางใหม่ๆแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำเงินได้มันทำได้ดีมันมีโอกาสมันเป็นไปได้แน่นอนนะเห็นลู่ทางเห็นความแบบเหมือนมีอะไรมา confirm ตัวคุณมากขึ้นนะคะในเรื่องของการที่คุณรู้สึกว่าคุณทำได้แน่นอนนะจ๊ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูในเรื่องของความรักนะคะซึ่งความรักเราจะแยกกันเป็นคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนนะอยู่ต่อตรงนี้เลยนะคะกับคนมีคู่ค่ะซึ่งคนมีคู่นะคะก็คือ คลิกจากรายละเอียดนะคะแล้วก็คลิกลิงก์ตรงหลังคำว่าคนมีคู่ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะขอดูพลังงานภาพรวมความรักของคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนหน่อยค่ะ พลังงานภาพรวมตอนนี้เป็นอย่างไร Ace of Pentacles ตัวคุณเป็นยังไงคะ เขาล่ะคะ คุณคิดอะไรอยู่ เขาล่ะคะคิดยังไง ลึกๆคุณเป็นยังไงคะ ลึกๆของเขาค่ะ เขามองคุณยังไง คุณมองเขายังไงคะ คุณจะทำอะไรต่อไปค่ะ เขาจะทำอะไรต่อไปคะ ไอรินมีความรู้สึกว่าณช่วงเวลานี้นะ อ่า เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งสองคนนะคะ ควรจะ เหมือนกับให้เวลากันนะ <laughs> คือไอรินเห็น เห็นตัวคุณนะคะ ที่เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินนะ แล้วเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเป็นในฝั่งของเขานะคะ ขอโอกาส ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งสองคนนะคะ กำลังคิดทบทวนว่าจะเริ่มต้นกันใหม่อย่างไร จะให้โอกาสกันอย่างไร จะช่วยเหลืออะไรกันได้บ้างนะคะ พลังงานของ Ace of Pentacles เป็นโอกาสดีๆ ที่ ที่จะได้พูดคุยกันนะคะ เป็นโอกาสดีๆ ที่ ที่จะได้เริ่มกลับมารักกันปรับความเข้าใจกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นพลังงานของ การปรับความเข้าใจกันนะ ไอรินมองว่าเป็นโอกาสที่ได้พูดคุยกันนะคะ ตัวของคุณเนี่ยเหมือนคุณรู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อยมานานแล้วนะคะ เหมือนคุณทำอะไรแบบ เอ่อ คนเดียวมานานอะ แล้วรู้สึกว่า ทำไมเขาไม่ ไม่สนใจคุณเลย ทำไมเขาปล่อยให้คุณหนักอยู่คนเดียวเหนื่อยอยู่คนเดียวทุกอย่างที่ทำเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นเนี่ย เกิดจากคุณทั้งนั้นเลยนะคะ คุณรู้สึกถึงพลังงานที่แบบ เหนื่อยล้ามากๆ ณ ช่วงเวลานี้นะ ทำไมเขาถึงไม่ยอมที่จะ เอ่อ ทำอะไรเพื่อคุณบ้างนะคะ แต่จริงๆแล้วถามว่าเขาทำไหม เขาทำนะ อาจจะเนื่องจากพอคุณพูดคุยบอกเขาไปอ่ะ หรือคุณแสดงพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างณช่วงเวลานี้ให้เขาเห็นนะคะ สิบไม้เท้าของคุณเนี่ย ดูสิคะ คุณแบกอ่ะ คุณบอก บอกแบบเหมือน บอกเขาเป็นในๆว่าฉันเหนื่อยมามากพอแล้วนะ แต่ถามว่าฉันทนได้ไหม ฉันทนได้นะ เพราะอะไร ฉันรักเธอ ฉันรักเธอมากด้วยนะคะ The Lover มาขึ้นในเรื่องของจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ คนคนนี้ ตอนนี้นะ เขากำลังพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของนิสัยใจคอ ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของอะไรก็ตามที่มันจะทำให้คุณทั้งสองคนน่ะ มีความเข้าใจกันในด้านดี ไอรินมองว่าคนคนนี้กำลังทำอยู่นะคะ กำลังแบบ อย่างเชิงอะ อย่างเชิงแบบ เอ้ย ถ้าเป็นวิธีการนี้ดีไหมนะ ถ้าพูดกับคุณแบบนี้ คุณจะชอบหรือเปล่า แล้วถ้าแบบนี้ล่ะนะคะ เพราะดูความคิดของเขาสิคะ เขารักคุณ เขาอยากที่จะให้คุณเนี่ย เอ่อ รู้ว่าเขาจริงจังจริงใจ มีความมั่นคงในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากแค่ไหนนะคะ ตัวของคุณเองอ่ะ คุณก็คิดนะว่า อืม ถ้าเขามายังไง คุณก็จะไปอย่างนั้นแหละ เพราะคุณหนัก คุณเหนื่อยมามากเกินพอแล้ว ถามว่า ทนอีกหน่อยได้ไหม ทนได้ ทนได้เสมอแหละ แต่ไม่แสดงออกอะไรมากมายแล้วที่แบบแสดงถึงความพยายามอะไรอย่างเงี้ย คือคุณอยากเห็นนะคะ ว่าเขาจะทำอะไรให้คุณบ้างนะ แต่ไอรินมองว่าตัวคุณเองลึกๆคุณก็พร้อมอะที่จะทำอะไรเพื่อคนคนนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลึกๆเขาเป็นยังไงคะคุณคะ Justice เขาเหมือนเป็นคนที่แบบ เป็นคนมีเหตุผลนะคะ มีหลักการ มีความแบบ เอ่อ จริงจัง ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ก็เลยทำให้บางครั้งบางเวลานะคะ ดูเขาแบบ เหมือนไม่ได้จริงจัง เหมือนแบบให้คุณเหนื่อยอยู่คนเดียว แต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาอ่ะเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะ แล้วเขาก็ รู้ว่าคุณรักเขานะคะ จิตใต้สำนึกลึกๆของคุณเป็น The Lover คุณรู้ว่าคนคนนี้เป็นคู่รัก ที่จริงจังจริงใจของคุณ คุณรักเขา คุณชอบพอเขาจริงๆนะคะ และสิ่งที่เขามองคุณคือเขาก็รู้อะ ว่าความรักความปรารถนาดีที่คุณมีให้แก่คนคนนี้นะคะ เขาสัมผัสได้ และเขาเนี่ย รู้ว่าคุณก็รักเขาจริงๆ ว่าคุณเนี่ยก็แบบ อยากจะให้คนคนนี้ค่ะ เป็น คนที่ดีต่อคุณนะ เขารู้เขาสัมผัสได้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ย มองเขาว่า เขาไม่ได้เป็นคนจริงจังเหมือนที่ เขาบอกคุณหรือสิ่งที่คุณสัมผัสได้คือคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ดูแบบ ไม่จริงจัง ไม่จริงใจนะคะ มากพอ ปักที่แล้วนะคะ ปักที่แล้วเนี่ย ไพ่ของ คนที่ โสดสถานะคุยไม่ชัดเจน เขาก็จริงจังกับคุณนะ ปักนี้มองว่าเขาก็ยังจริงจังอยู่นะคะ แต่การแสดงออกของเขาอ่ะ อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบ ไม่ ไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิดอะค่ะ เขาอาจจะแสดงออกกับคุณอีกอย่างนึงนะคะ หรือพูดกับคุณอีกอย่างนึง แต่ในใจลึกๆเป็นอีกอย่างนึง คือเขาอะ พยายามแบบชิลๆ ไม่อยากเครียดกับความสัมพันธ์นะ แต่ลึกๆแล้วเขาเป็นคนเครียดนะคะ ลึกๆแล้วคนคนนี้เป็นคนซีเรียส เป็นคนจริงจังพอสมควรเลยนะ อ่ะ ขอดูนะคะ แผ่นไพ่นะ ช่วยขยายความนะคะ ในสิ่งที่คุณจะทำต่อไป สิบดาบ ขยายความสิบดาบให้หน่อยค่ะ ขยายความ The Empress ให้หน่อยค่ะ สิ่งที่เขาจะทำต่อไป ไอรินมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อไปนะคะ มี The Empress นะ อ่า แล้วก็ ยูเซเมะ นะคะ สแคท และพระพุทธค่ะ มองว่าคนคนนี้ค่ะ จะจริงจัง จริงใจ ใจดีกับคุณมากขึ้น อะไรที่เคยตึงที่เคยเครียดจะผ่อนคลายลงมาค่ะ และคุณจะรู้สึกสัมผัสได้ถึงความที่เขามีน้ำใจกับคุณ โอบอ้อมอารีกับคุณมากขึ้น รู้สึกถึงการเป็นห่วงเป็นใยของคุณมากขึ้น พยายามถามสารทุกข์สุขดิบกับคุณมากขึ้น ใช้คำพูดดีๆกับคุณ หวานกับคุณ หรือบางครั้งอาจจะแบบ support คุณ support คุณในบางเรื่องบางอย่างนะคะ อาจจะแบบเช่นสมมตินะ ไปรับไปส่งนะ ถามว่าเหนื่อยไหม ซึ่งแบบก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้ทำนะ ไพ่ชัดเจนมากเลยนะคะ พระพุธก็แทนความใจดีนะ อันนี้ก็แบบการสนับสนุนการดูแลเป็นแบบ support เป็นเบื้องหลังนะคะ ดูแล นี่ก็พูดดีอ่ะ เออ พูดดี The Empress ก็ดีอ่ะ คือดีมากแผ่นสิ่งที่เขาจะทำต่อไปนะคะ เพราะอะไร ไอรินมองว่าคุณอาจจะแบบไม่ไหวแล้วโว้ย <laughs> ขออภัยนะคะ นี่คือตัวตนของคุณด้วยเนาะ สิบดาบอะ อ๋อ ในเรื่องของการงานสิที่คุณได้นะ สิบดาบอะ คุณเจ็บปวด คุณอาจจะแบบแสดงออกไปว่า เฮ้ย ที่ผ่านมาคือแบบฉันถูกกระทำมากจนเกินไปแล้วนะ จะเอายังไงกับฉันกันแน่ จะให้ฉันเจ็บไปถึงไหน ที่ผ่านมาคือฉันทำอะไรเพื่อเธอมาโดยตลอดอะ เออ ณ ตอนเนี้ยคุณเป็นสิบไม้เท้า สิบไม้เท้าหนักเหนื่อยแล้วนะ ต่อไปคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ต้องพูด ต้องเคลียร์ ต้องคุยเนี่ย เหมือนกับหนึ่งเหรียญนะคะ เป็นโอกาสที่คุณจะได้พูดคุยกัน คุณอดทนมานานแล้วนะ คุณเหนื่อยมากพอแล้วนะ ทำไมสิ่งต่างๆ มีคุณทำอยู่คนเดียวอ่ะ คุณเรียนรู้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คุณจริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วคุณจะพูดคุยกับเขาจนเขาแบบ เนี่ยแหละ มีแต่ความใจดีอะไรต่างๆให้กับคุณนะคะ เขาจะศิโรราบให้คุณแล้วนะ เออ ใช้คำว่าศิโรราบให้กับคุณเลยแหละต่อไปอ่ะ เพราะอะไรคุณไม่ไหวแล้วนะ เอายังไงว่ามา คือแบบขวาซ้าย เลือกพูด คุณไม่ทนแล้วอะ เออ คุณไม่ทนแล้วนะจ๊ะ คุณจะพูดออกมา แต่พูดมีเหตุผลนะ แต่ค่อนข้างบึ้งตึงค่ะ อ่ะภาพนะคะ ช่วยบอกช่วยแนะนำชาวราศีมังกรนะคะ สำหรับคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนหน่อยค่ะไพ่ดีมากนะคะ สิ่งต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ฮอรัสนะคะ สิ่งต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับขั้นตอนนะ อาจจะไม่ใช่เป็นหน้ามือเป็นหลังมือ แต่จะดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอให้แค่คุณเนี่ยระวังในเรื่องของอีโก้ ระวังในเรื่องของการพูด การใช้คำพูดที่แบบบางครั้งเหมือนเราอยากเอาชนะ บางครั้งเหมือนเขารู้สึกว่าเราอะแค่ไม่อยากแพ้เขา หรือเราอะเป็นคนที่แบบอยากเป็นผู้นำมากจนเกินไปนะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ พยายามอย่าทำตรงนี้นะคะ เพราะเขาจะรู้สึกว่า คุณแค่อยากเอาชนะ ทำไมคุณอยากเป็นผู้นำเขาจังเลยนะคะ คนคนนี้ยังมีความรู้สึกดีๆ เป็นพลังงานดีๆ ให้กับคุณอยู่นะคะ ให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะได้รับความรักที่ดีนะช่วงเวลานี้นะ สิ่งต่างๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชานะคะ จะอวยพรให้คุณเจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่และเรื่องราวในความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม้กระทั่งเรื่องงานของคุณนะที่คุณโดนแบบ เจ็บปวดนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าถูกทำร้ายถูกหักหลังนะ เรื่องราวต่างๆจะดีขึ้นนะคะ คุณจะเป็นคนที่แบบคนเห็นผลงานของคุณนะ คุณจะเป็นคนที่เขาคนอื่นรู้อะว่าคุณเป็นคนแบบพยายามพัฒนาตัวเอง ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆ ขออย่างเดียวเลย อย่าเป็นคนที่ ใช้อำนาจในแบบ จริงจังกับทุกอย่าง แล้วก็สั่งการทุกอย่างนะคะ และนี่คือพลังงานภาพรวมความรักทั้งหมดของชาวราศีมังกรนะ สำหรับคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกๆพลังงานดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ต่อไปเราจะไปดูชาวราศีมังกรนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ พลังงานภาพรวมความรักของคุณเป็นอย่างไรคะ King of Pentacles ตัวคุณเป็นอย่างไรคะ เขาค่ะ คุณคิดอะไรอยู่ เขาล่ะคะ ลึกๆคุณเป็นยังไงคะ เขาค่ะ ลึกๆเขาเป็นยังไง คุณมองว่าเขาเป็นยังไง เขามองคุณยังไงคะ คุณจะทำอะไรต่อไป และเขาจะทำอะไรต่อไปคะ ต้องบอกว่า พลังงานของชาวราศีมังกรคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ไอรินเห็นอีโก้เยอะมาก ไอรินเห็นเหตุผลเยอะมากนะคะ มี King of Pentacles The Emperor และ King of Swords นะคะ พวกคุณค่ะ คุณทั้งสองคนกำลังเล่นเกมอะไรกันอยู่คะ ตอนนี้นิ่งเฉยใส่กันนะ ต่าง ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความรู้สึกตัวเองนะ รู้ว่าตัวเองถูก ฉันถูก เธอผิดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบต่างคนต่างไม่ยอมกัน ต่างคนต่างแบบ ไม่ได้ที่จะลดลาวาศอกให้กับกันเลยนะคะ ต่างคนต่างเชื่อว่าตัวเองมีดีนะ ตัวเองไม่ผิดนะ คิดแบบนั้นกันนะคะ คราวนี้ค่ะ สิ่งที่คุณเป็นนะ The Emperor คุณเนี่ยหนักมากเลย อีโก้หนักมากนะคะ อีโก้แบบรู้สึกว่าฉันเนี่ย ต้องได้ ต้องแบบ เธอต้องตามใจฉันตอนเนี้ย คือ ฉันพูดอะไรก็ถูกตอนเนี้ย เธอพูดอะไรก็ผิดนะคะ เพราะอะไร ไอรินมองว่าตอนนี้เขานะคะกำลัง อันนี้พลังงานนะคะ อาจจะสลับกันได้นะ หรือว่าบางคู่อาจจะไม่เป็นแบบนี้นะ <laughs> แต่ที่เห็นคือไพ่มันเด่นมากเลยนะ ไพ่ฝั่งเขาก็เด่น ฝั่งคุณก็เด่นนะคะ เขาคือมีทั้งเจ็ดดาบแล้วก็เก้าถ้วยอะ่ะ คือเหมือนเขากำลังผิดต่อคุณ มีความลับกับคุณ หรือ ทำอะไรหลบๆซ่อนๆคุณ แล้วคุณรู้สึกว่า เอ้ย ไม่ใช่แล้ว ถ้าทำแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ คนรักกันจะทำแบบนี้ได้อย่างไรนะ คือคุณไม่พอใจนะคะ คุณไม่พอใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาณช่วงเวลานี้มากๆนะคะ เขาทำแบบ ทำไม่ดีอ่ะ แล้วคุณไม่ชอบนะคะ จนบางครั้งคุณรู้สึกว่าเอาไง ถ้างั้นแบบ ไม่พูดแล้วนะ ถ้าเธอไปเที่ยวฉันก็จะไปเที่ยวบ้าง อารมณ์ประมาณนี้ ถ้าเธอแบบไปคุยกับคนอื่น ฉันก็จะเอาบ้าง เอาสิ แฟร์ๆนะคะ แบบ โกงมาโกงกลับนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไอรินมีมีความรู้สึกแบบนั้นนะ ตัวเขาก็แบบจะทำเหมือนว่าไม่เห็นได้ทำอะไรผิดเลย ไม่เห็นได้ทำอะไรเลย อย่ามาใส่ร้ายกันได้ไหมนะคะ หรือบางผู้บางคนนะในฝั่งของเขานะคะ ก็ ก็ไม่เถียงอะ แต่ก็ ไม่รับผิดเฉยๆอะ เป็นคนที่แบบเขารู้สึกว่า เอ่อ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดมากมายนะคะ เก้าถ้วย ตัวของเขาเองเขาไม่ได้ทำอะไรผิดมากมาย ทำไมคุณต้องมาจับผิดเขา ทำไมคุณต้องมาทำอะไรให้เขารู้สึกว่า มันหนัก มันเหนื่อยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขา รู้สึกว่าคุณจับผิดจังเลยอะ มันไม่ใช่แล้ว อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ในฝั่งของตัวคุณเอง คุณเนี่ย เหมือน ถ้าคุณไม่ได้เป็นคน ขี้หึงนะ อันเนี้ยมันอาจจะแบบแทนในเรื่องของการขี้หึงก็ได้ ถ้าไม่ขี้หึงก็คือคุณจะ ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองออกเอาไว้ ไม่เปิดเผยทั้งหมด ไม่พูดทั้งหมดที่รู้สึกนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าพูดไปแล้วก็เหมือนเดิม พูดไปแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา เหนื่อยนะคะ เพราะคุณมองเขาว่า เขาเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆ แล้วก็เรื่องเยอะ เหมือนแบบได้หนึ่งจะเอาห้า ได้สองจะเอาสิบประมาณเนี้ย เหมือนคุณรู้ว่าคนคนนี้ไม่ไม่พอใจอะไรสักที นะคะ เดี๋ยวก็ต้องการให้คุณเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ หรือว่าบางครั้งก็ต้องการให้ให้ตัวเขาเองอ่ะมีช้อยมีตัวเลือกเยอะๆเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่จบไม่สิ้นไม่พอใจสักทีหรอกนะ ส่วนเขาเรามองคุณยังไง เขามองว่าคุณเนี่ยบึ้งตึงจนเกินไปนะคะ คุณเฉยชากับเขามากจนไป คุณมีอีโก้มากจนเกินไป บางสิ่งบางอย่างก็หย่อนได้ก็หย่อนหน่อยเถอะ อย่ามีกฎเกณฑ์มีกฎระเบียบกับเขาให้มากมายนักเลย เขามองแบบนั้นนะคะ ถ้าเขาขอคุณได้ก็คงอยากบอกว่า โอ้ยก็ไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง หรือแบบขอมีเวลาส่วนตัวบ้าง คือคนคนนี้ไอรินมองว่าเขาไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยนะ กับพฤติกรรมที่คุณกำลังไม่พอใจเขาอยู่อ่ะ อืม อ่ะ ขอแผ่นภาพนะคะ ช่วยขยายความ Queen of Wands สิ่งที่คุณจะทำต่อไปหน่อยค่ะ พระอาทิตย์นะคะ You the Grace และ Scorpion ฝั่งของเขาค่ะ ขยายความ Page of Wands สิ่งที่เขาจะทำต่อไปหน่อยค่ะ สิ่งที่คุณจะทำต่อไปนะคะ หลักๆเลย ไอรินมองว่าคุณรักคนคนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าบางผู้บางคนมีครอบครัวด้วยกันแล้วเนาะ ก็ไม่อยากที่จะมีปัญหา ไม่อยากที่จะให้มีปัญหาครอบครัวเข้ามามากมายนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรทนได้ยอมได้คุณจะยอม คุณจะทนนะ มองว่าคุณจะพยายามอดทน คือเพื่ออะไร อาจจะเพื่อลูกนะ ถ้าใครมีลูกนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนที่ยังไม่ได้มีลูกนะ เป็นแค่แฟนกันหรือแต่งงานกันแต่ยังไม่มี อ่า ลูกนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่า ไม่เป็นไร ยังอยู่ในจุดที่คุณอดทนได้ ก็จะอดทนต่อไปก่อนนะ จะทำเพื่อว่าในวันหนึ่งความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นกว่าณปัจจุบัน มันอาจจะดีขึ้นจากเมื่อก่อน มันคงไม่ร้ายแรงไปตลอดหรอกมั้งนะคะ คุณคิดแบบนั้นเนาะ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ การกระทำของคุณบางอย่างเนี่ย คุณจะทำแบบ ทำแต่เรื่องใหญ่ๆอะ จนลืมเรื่องเล็กๆนะคะ เช่นสมมตินะ คุณลืมที่จะ อ่า ใส่ใจเขาหรือเรื่องสำคัญสำคัญ แล้วแบบคุณมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะ เออ แต่มันอาจจะสำคัญสำหรับเขา อาจจะทำให้เขาเสียใจหรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่แคร์เขาแล้วก็ได้นะคะ ให้คุณอย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ อืม ไปกันต่อในฝั่งของเขาค่ะ ไอรินมองว่าครั้งนี้ ถึงเวลาแหละที่เขาจะต้องยอม ยอมคุณบ้างนะ ลดลงมาบ้างนะ จากที่เมื่อก่อนถ้าสมมตินะคะ สมมติเขา อ่า ทำอะไรที่คุณไม่ชอบไม่พอใจหรือลับหลังคุณมากๆ เขาจะลดลงค่ะ ไอรินมองว่าเขาจะลดลง เขาจะค่อยๆปรับตัวให้มันดีขึ้น เขาจะยอมรับสิ่ง ที่เกิดขึ้นนะคะ เขาจะทำให้มันดีขึ้น เพราะอะไร เขารู้ว่าเขาผิด เขารู้ว่าเขาควรที่จะ อ่ ชดใช้ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ตัวเขาเองเขาแบบไม่อยากเสียคุณไปไง อะ ถ้าอะไรก็ได้ อะ ให้ทำอะไรก็จะยอมทั้งนั้นแหละ อืม ก็จะลองดูแล้วกัน เขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอดูนะคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีมังกรคนมีคู่หน่อยค่ะ ทศกัณฐ์ <laughs> พระศุกร์ และ เอ่อ ไพ่อยากบอกให้คุณมีความรักนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่อยู่รอบตัวของคุณนะ การเดินทางความสัมพันธ์บางครั้งมันอยู่ระหว่างทางนะคะ เรื่องราวต่างๆให้คุณแบบนึกถึงเรื่องราวในอดีตเก่าๆ อะไรที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ ให้คุณทำให้คุณรักตัวเองให้มากๆนะ ที่สำคัญคือต้องรักตัวเองให้มากๆ อย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ บางครั้งเราก็ต้องเหมือนแบบมีความรู้สึกว่าตัวเองต้องสำคัญกว่าใครๆนะ ให้ตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคนอื่นก็เป็นเบอร์สองเบอร์สามไปนะ ถ้าสมมติว่าคนคนนี้ค่ะ เขาไม่ใช่คนที่คุณจะให้โอกาสให้อภัยอีกแล้วนะ ก็ให้เหมือนกับกลับมารักตัวเองเยอะๆนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่นะคะ คือแบบอะไรที่คุณเจ็บปวดอยู่น่ะ คุณจะได้รับการเยียวยานะคะ คุณต้องพูดดีๆกับเขานะ ณ ช่วงเวลานี้นะคะ อย่างสมมติว่าคุณต้องการอะไรจากเขาอะ คุณต้องชมเขา เช่น ถ้าสมมตินะ เขาเนี่ยยอมคุณทุกอย่างแล้วนะคะ เขาจะยอมทำตามใจคุณ เขาจะยอมแบบเหมือนรับผิดอะ เพราะฉะนั้นคุณต้องชมเขานะ ถ้าเขาทำอะไรได้ดี ต้องชมเขาเรื่องนั้น เพื่อให้เขาทำต่ออีกไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมรักตัวเองมากๆ มีความสุขกับตัวเองให้มากๆนะคะ ขอบคุณชาวราศีมังกรมากๆนะ ที่รับรับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรัก เดินทางมาไหน ไปไหนมาไหนโดยสวัสดิภาพนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกพลังงานดีๆ สวัสดีค่ะ